สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง RAM NMT นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมนะครับเกมที่ว่าใช้เสียงในการกระโดดผ่านด่านนะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยนะครับผม ดูนะเริ่มที่เลเวลหนึ่งเลยเปิดกล้องได้เปล่า เฮ้ยเปิดกล้องได้ กระโดด เดิน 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 เดิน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 โอ้ เดินเดินเดินอะไรวะ จะผ่านอยู่แล้วนะทุกคน เดินเดิน เดิน เดิน เดิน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  เดิน เดิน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  เดิน เดินเดิน ผ่าน ผ่านปะ ด่านสองเดินเดินเดิน เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน เดิน เดินเดิน เดินเดิน ยังไม่ทำอะไรเลยนะตายก่อน เดิน เดินเดิน เดิน เดินเดิน เดิน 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 เดินเดิน เดิน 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 เดิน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 เฮ้ย ผ่านทุกคนผ่านแล้วด่านสาม มาดูด่านสาม กันนะทุกคน เดิน เดินเดิน เดิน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  โอ้ เดิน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  เดินเดิน เดิน เดิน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  เดินเดิน เดิน เดินโอ้ เดิน เดินเดินเดินโอ้ ยากจัด เดิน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  เดิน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 เออ โอเคนะทุกคนผมก็ได้รู้แล้วว่ามันเป็นเกมแบบนี้นะ ผมว่าผมจะพอแค่นี้ก่อนนะโอ้ เสียงแหบแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกกันได้นะฮะทุกคนนะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย